ข่าวพระค่ำแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 7 พฤษภาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนอ ส่องแมนชั่นสุดหรูป็อกบาที่มีแม้กระทั่งสนามบอลภายในบ้าน โดยปอล ป็อกบานะผมกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถือเป็นแข้งที่ได้รับการจับตามองมากเป็นพิเศษรายหนึ่ง เพราะไม่ว่าเจ้าตัวจะขยับตัวทำอะไรมักจะตกเป็นข่าวอยู่เสมอ โดยล่าสุดนะผมสื่อจอมแฉสื่อจอมขุดคุยได้พาไปเจาะที่พักของมิดฟิลด์ตัวเก่งในช่วงของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด -19 ว่าเจ้าตัวนั้นทำอะไรได้บ้าง และอาศัยอยู่ที่ไหนเป็นส่วนใหญ่ สำหรับสถานการณ์ที่กักตัวของดาวเตะเลือดน้ำหอมนั้นก็คือแมนชั่นสุดหรูในย่านเชสเซียที่เจ้าตัวตัดสินใจซื้อไว้เมื่อปี 2017 ด้วยราคาสูงถึง 2.9 ล้านปอนด์หรือประมาณ 117 ล้านบาท ซึ่งมีเนื้อที่กว้างขวางกว่าที่คิดเลยนะฮะโดยขนาด 5 ห้องนอนมีสิ่งอำนวยความสะดวกมากมาย ทั้งโรงยิมขนาดใหญ่ และก็สระว่ายน้ำกลางตัวบ้านอีกต่างหาก และส่วนที่พิเศษที่สุดสำหรับแมนชั่นนี้ก็คือภายในบ้านนั้นมีสนามฟุตบอลในร่มขนาดย่อมที่เจ้าตัวตั้งชื่อให้กับมันมาว่า PP Arena สถานที่ที่ซึ่งเจ้าตัวนะครับใช้สำหรับฝึกฝนทักษะการเล่นฟุตบอลภายในบ้าน และมีไว้สำหรับการเรียกความฟิตมันถูกตกแต่งด้วยไฟ LED และสามารถปรับแสงสีเสียงได้ตามต้องการอีกต่างหาก โดยทางป็อกบาได้บอกว่าผมมีห้องออกกำลังกายเล็กๆในบ้านของผมนะ ผมสามารถฝึกซ้อมได้บ้างด้วยการวิ่งเหยาะๆการปั่นจักรยาน หรือทำบางสิ่งกับลูกบอล ผมมีแรงจูงใจที่จะกลับคืนสนามเร็วๆนี้ ดังนั้นผมต้องเตรียมตัวให้พร้อม ผมไปเที่ยวมาเยอะแล้วในช่วงของการพักฟื้นจากการบาดเจ็บ ส่วนตอนนี้ความต้องการของผมก็คือการกลับมาเล่นฟุตบอลได้อีกครั้ง ดาวเตะวัย 7 ปีคนนี้ได้กล่าวเปิดใจนะฮะสำหรับในฤดูกาลนี้ปอล ป็อกบาเพิ่งมีโอกาสลงสนามในเกมลีกไปเพียงแค่ 8 เกมเท่านั้นหลังประสบปัญหาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องนะฮะ โดยเกมสุดท้ายเจ้าตัวได้โอกาสลงสนามก็คือเกมเจอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดในช่วง Boxing Day นั่นเองครับ ให้มันได้แบบนี้สิครับ คุณมีทุกอย่างอยู่ในบ้านคุณอยู่แล้วนะฮะ คุณไม่จำเป็นต้องออกไปไหน เล่นฝึกซ้อมแล้วก็ฟื้นฟูร่างกายอยู่ในบ้านถือว่าดีที่สุดแล้วครับ และเมื่อคุณหายเจ็บปุ๊บ คุณก็สมควรจะคิดว่าจะลงมาช่วยทีมได้แล้ว เพราะเราจะเห็นคุณเล่นคู่กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสในเร็ววันนี้นะครับ ต้องรอลุ้นกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ งานนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูเรียกนักเตะต่างแดนกลับนะฮะ พร้อมจะแข่งต่อแล้วถือว่าเป็นข่าวดีนะครับ เตรียมความพร้อมกลับมาแข่งกันต่อนะฮะเมื่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกแข้งต่างชาติทั้งบรูโน่ เฟอร์นันเดส เฟร็ด และก็วิกเตอร์ ลินเดเลิฟ กลับเมืองผู้ดีแล้ว ก่อนต้องกักตัว 14 วันถึงจะเริ่มซ้อมกับเพื่อนๆได้ โดยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรียกนักเตะต่างชาติให้กลับประเทศอังกฤษนะฮะภายในสัปดาห์นี้ เพื่อเริ่มเตรียมความพร้อมหลังมีความเป็นไปได้ที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษจะกลับมาฟาดแข้งกันอีกครั้งหลังหยุดไปตั้งแต่เดือนมีนาคมเพราะการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นั่นเอง โดยปีศาจแดงอนุญาตให้นักเตะต่างชาติอย่างบรูโน่ เฟอร์นันเดสกองกลางโปรตุเกสเฟร็ดมิดฟิลด์ชาวบราซิเลียนวิกเตอร์ ลินเดเลิฟปราการหลังสวีดิสและก็เซอร์คิโอ โรเมโลนายทวันชาวเจนไตนะฮะ ให้เดินทางกลับบ้านในช่วงการระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างไรก็ตามนะผมจากการที่ทั้ง 20 ทีมในพรีเมียร์ลีกยังคงต้องการให้ซีซั่นนี้กลับมาเตะต่อให้จบและหวังจะเริ่มต้นดวลแข่งในเดือนมิถุนายนนี้รวมทั้งกลับมาซ้อมได้ตั้งแต่กลางเดือนพฤษภาคมนี้เป็นต้นไปทำให้ปีศาจแดงได้เรียกนักเตะกลับมาเมืองผู้ดีแล้วแต่ก็ยังไม่ได้กำหนดคืนสนามว่าจะซ้อมวันไหนอะไรยังไง โดยก่อนหน้านี้มีบางทีมนะผมอย่างเชลซีก็เรียกนักเตะต่างชาติทั้งวินเรียน มาร์กอส อลอนโซและก็เอเมอร์สันกลับถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์แล้วเช่นกัน โดยเมื่อมาถึงแดนผู้ดีจะต้องกักตัวเองประมาณ 2 สัปดาห์เพื่อให้เป็นไปตามกฎมาตรการของทางรัฐบาลนั่นเองครับ โดยก่อนที่พรีเมียร์ลีกจะหยุดเตะไปนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรั้งอันดับที่ 5 ของตารางคะแนนเล่นไปทั้งหมด 29 นัดมีทั้งหมด 45 คะแนนตามเชลซีอันดับ 4 อยู่ 3 คะแนนกันเลยทีเดียวครับ เป็นว่างานนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของทางแฟนบอลทางทุกๆคนนะฮะ ว่าทางฟุตบอลของลีกของพรีเมียร์ลีกนั้นจะเริ่มกลับมาเตะกันให้ทันในเดือนมิถุนายนนี้เพราะฉะนั้นแล้ว เราจะได้เห็นฟุตบอลเตะกันนะครับผมในเดือนหน้าไม่ว่าจะเป็นพรีเมียร์ลีก ลาลิก้าสเปนและล่าสุดรู้สึกว่าจะเป็นบุนเดสลีกาเยอรมันนะฮะยังไงก็ไปฝากติดตามรับชมกันต่อไปได้เลยครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แฟนแมนยูว่ายังไงเปเรล่ารับฝันที่จะเล่นให้กับซานโตส โดยอันเดรส เปเรล่านะผมมิดฟิลด์ดาวดังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดใจเลยว่าอยากจะเล่นให้กับทีมโปรดอย่างซานโตสสักครั้งหนึ่งในชีวิต แต่ระบุย้ำชัดยังไม่ใช่เร็วๆนี้อย่างแน่นอน โดยอันเดรส เปเรล่ากองกลางเรือแซมบ้าของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวทีฟุตบอลอังกฤษนะฮะยอมรับว่าตนมีความฝันที่จะเล่นให้กับซานโตสสโมสรดังในลีกบราซิล สักครั้งหนึ่งก่อนจะปิดฉากอาชีพนักฟุตบอลของเขา โดยทั้งนี้เปเรล่าถือว่าเป็นแฟนบอลตัวยงของซานโตสและขณะเดียวกันเมื่อเร็วๆนี้ทางโชเซ่ คาร์ลอส เปเรสประธานสโมสรซานโตสนะฮะ ก็ได้เผยมาว่าอยากจะได้ตัวดาวเตะวัย 24 ปีคนนี้ไปร่วมทีมซะเหลือเกิน โดยเขาได้บอกว่าทุกคนในครอบครัวของผมมาจากซานโตสและผมก็ดูทีมนี้เล่นมาตั้งแต่เด็กแล้วพอผมได้เป็นนักฟุตบอลอาชีพนั้นผมก็มีความฝันมาโดยตลอดที่จะเล่นให้กับซานโตสแต่ตอนนั้นผมได้ย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแทน พอผมอายุมากยิ่งขึ้นทุกคนก็ถามผมว่าทำไมไม่ได้อยากเล่นให้กับซานโตสบ้างเหรอคือผมอยากเล่นแน่นอนอยู่แล้วแต่ตอนนี้ยังไม่ได้คิดผมอยากเล่นฟุตบอลในยุโรปซะก่อน แล้วจากนั้นค่อยไปที่ซานโตสก็ไม่เห็นเสียหายอะไรเลยนี่นะผมก็เป็นคำพูดของทางเปเรร่าคนนี้นะฮะที่ตัวเขานั้นคิดไปแล้วว่าเขาจะจบฤดูกาลหรือว่าจบอาชีพการค้าแข้งที่ซานโตสนั่นเองครับ สำหรับฤดูกาลนี้เปเรร่าได้รับโอกาสโชว์ฝีเท้าอย่างต่อเนื่องนะฮะโดยลงเล่นให้กับปีศาจแดงรวมทุกรายการ 37 นัดทำได้ถึง 2 ประตูกันเลยทีเดียว ส่วนมากในช่วงสุดท้ายของการค้าแข้งนะฮะจะมีเหมือนกับว่าทุกๆคนอยากจะกลับเล่นที่ลีกบ้านเกิดของตัวเองหรือไม่ก็อยากจะทำความฝันของตัวเองให้สำเร็จนั่นเองครับถือว่าคนคนนี้ยังไม่ละทิ้งความฝันของตนเองหลังจากที่เขามาอยู่กับแมนยูนั่นเองนะฮะ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ แมนยูเล็งซิลแข้งจูเวนตุสถ้าสตาร์ดังเผ่นหนีโรงละครแห่งความฝัน โดยปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกเป็นข่าวกำลังเล็งคว้าตัวแข้งฝีเท้าดีของจูเวนตุสมาเสริมทัพถ้าสตาร์ประจำทีมย้ายหนีโรงละครความฝันในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยทางตุโต้มาเก็ตเว็บนะครับผมสื่อของอิตาลีแฉมาว่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งศึกฟุตบอลอังกฤษกำลังพิจารณาคว้าตัวอาเดรียน ราบิโอตกองกลางทีมชาติฝรั่งเศสของม้าลายจูเวนตุสมาสู่ถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในช่วงซัมเมอร์นี้ ทั้งนี้เชื่อกันว่าโอเลกุนนาร์โซชานะผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังมองหากองกลางคนใหม่เข้ามาเสริมความแข็งแกร่งถ้าพอป็อกบากองกลางดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกปี 2018 ย้ายออกจากทีมหลังตกเป็นข่าวอย่างหนักกับทางเรอัลมาดริดนะฮะ และเพื่อมาเป็นตัวแทนในระยะยาวของเนมันยามาติสที่อายุ 31 ปีแล้ว ซึ่งตามรายงานจากตุโต้มาเก็ตเว็บระบุว่าราบิโอตนั้นคือเป้าหมายการเสริมทัพของปีศาจแดง ถึงขั้นที่ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มอยู่หลายครั้งในฤดูกาลนี้ สำหรับราบิโอตวัย 25 ปีคนนี้นะผมย้ายจากทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงมาอยู่กับทางจูเวนตุสเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้ว แบบไม่มีค่าตัว โดยลงเล่นให้กับม้าลายจูเวนตุสไปทั้งหมด 24 นัด รวมทุกรายการในซีซั่นนี้ แต่เป็นตัวจริงในเซเรียอาเพียงแค่ 11 นัดเท่านั้นส่งผลให้มีแนวโน้มสูงที่เขาจะย้ายออกจากถิ่นจูเวนตุสสเตเดียมเพื่อหาโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงของทีมอื่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับนะผมราบิโอตคนนี้นะฮะเป็นที่น่าสนใจของทางแมนยูขึ้นมาอีกครั้งครับผมต้องรอดูว่าทางโซชานั้นสนใจเจ้าหนูคนนี้จริงๆไหมนะฮะต้องรอลุ้นกันต่อไปครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ไล่ตะเพิดยับเบอร์บาตอฟเล่าอดีตผวาลงซ้อมกับวิดิช โดยอดีตกองหน้าปีศาจแดงเผยรู้สึกผวาทุกครั้งนะฮะที่ต้องลงซ้อมกับเนมันยาวิดิชที่พร้อมเตะเพื่อนร่วมทีมทุกคน โดยดิมิทาเบอร์บาตอฟอดีตดาวยิงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะฮะเผยว่าเนมันยาวิดิชจะไล่เตะทุกคนในสนามซ้อมโดยไม่สนว่าคนคนนั้นเป็นใครทำเอาเขาต้องเอ่ยปากขอร้องให้เพื่อนร่วมทีมรายนี้ออมมือให้กับเขาหน่อยเด้ ทั้งคู่ร่วมงานกันในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดในระหว่างปี 2008 ถึง 2012 นะฮะพร้อมช่วยทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก 2 สมัยและก็ลีกคัพ 1 สมัยโดยเบอร์บาตอฟได้บอกว่าการย้ายมาเล่นอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคือจุดสูงสุดสำหรับชีวิตของผมนักเตะรอบตัวผมมีแต่คนตัวใหญ่ๆตอนนั้นมีการขู่กันว่าถ้าคุณไม่สามารถยืดหยัดนะฮะได้ในสนามซ้อมและก็ในห้องแต่งตัวมันจะไม่ใช่เรื่องที่ดีเลย คุณนั้นจำเป็นจะต้องเรียนรู้วิธีการป้องกันตัวในสนามซ้อมบางครั้งเวสบาวจะเตะคุณและผมก็พูดไปว่าเฮ้ยนี่มันบ้าบออะไรวะเวส ส่วนวิด้าเหรอเขาก็เตะทุกคนที่อยู่รอบๆเหมือนกันเขายืนในสนามราวกับว่าฉันไม่สนว่าพวกนายเป็นใครพวกนายจะถูกเตะทุกคน ผมไม่อยากลงดวลกับเขาเลยผมบอกไปว่าเฮ้ยนายช่วยออมมือให้หน่อยได้ไหมมันไม่มีโอกาสเลยมันยากมากแต่มันก็เป็นช่วงเวลาที่ดีเช่นกันครับนี่นะผมก็เป็นการพูดถึงประสบการณ์ครั้งเก่านะฮะของทางดิมิทาเบอร์บาตอฟที่เขาย้ายมายังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและพี่แกก็โดนไล่เตะนะครับผมเป็นการเปิดศักราชของแกเลยทีเดียวโอ้โหนะครับผมเป็นการต้อนรับที่ดีมากสำหรับเพื่อนร่วมทีมนะฮะเห็นหน้ากันนี่ก็เตะกันก่อนเลยนะครับผมโอ้โหบ้ากันจริงๆนะฮะงานนี้ และนี่นะผมก็เป็นสรุปข่าวรวมสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นนะฮะขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณมากๆเลยครับ